สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการ Ninja Hao มารีวิว Transformer จาก Transformer Optimus Prime จาก The Dark Knight จากเพจหนึ่งที่รีวิวกล่อง ก็คราวนี้มารีวิวกล่องกันเลยอีกทีหนึ่ง กล่องก็เขาจะให้มาอย่างนี้ครับ ซึ่งกล่องรีวิวนั่นไง โอเค ตัว Optimus Prime นั้น อันนี้มาดูตัวก่อนตัวสี paint ไม่ค่อยครบนะ แต่ก็คือผมบอกความเซอร์ไพรส์อย่างหนึงที่ผมไปดูมา คือรายการ Epic Toy ในของพี่เดอะของรายการแยกของพี่เดอะสกา ไม่ใช่เดอะสกาไม่ได้เดอะสกาที่ร้องเพลงครับ อีเดอะสกาหนึ่ง ที่เขาที่ทำ Epic Toy ครับเขาบอกว่าเขาเป็นร้าน Transformer ซึ่งลุงไม่ใช่ลุงนะน่าจะลุงอะ เขาครับคนที่ลุงที่เขาขายของเล่นน่ะ ที่ Epic Toy ไปรีวิวเรื่อง Transformer ครับเขาบอกว่าอันนี้เมืองไทยมี500ตัว แต่ผมได้จากต่างประเทศเลย คือผมได้500คือผมได้ตัวที่100 501เหรอแต่คนไทยไม่ใครรีวิวตัวนี้นะครับคนไทยเห็นรีวิวก็คือพี่คนนู้นนะครับ ก็ตัวนี้เป็น Optimus Prime แบบภาค5ครับ โอเคมาดูการ paint ดาบหน่อยดาบเป็น paint ซึ่งผมบอกนะ Hasbro คือผลิตคือมันเป็นบริษัทของ Hasbro ใช่ไหมครับเนี่ยมันเขียนว่า Hasbro ลองดูละเนี่ยมันเขียนว่า โฟกัสดิ โฟกัสหน่อยแต่โอเคเนี่ยมันคือ Hasbro ใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็เคยซื้อของเล่นจาก Hasbro มามันก็คือ Iron Man Mark 43ซึ่งมี Hasbro แน่นอนซึ่งของ Hasbro แต่ Hasbro ผมอะจะเป็นสีดำของนี่เห็นไหม ซึ่งแตกต่างกันแค่สีแต่ก็บริษัทเดียวกัน แต่ปัญหาคือไอเนี้ยสีไม่เลอะแต่ทำไมของ Marvel สีก็เลอะและถลอกและไม่ดีเนี่ยเห็นไหมสีถลอกเห็นชัดเลย เฮ้ยเสียดายตรงนี้ว่ะ เนี่ยดูดิในตรงนั้นเห็นไหมตรงนี้ก็มีหลอกเขาหลอก อะไรก็ไม่รู้ว่างอันนี้ผมทำเองฮะแต่สีแล้วก็มี โอเค โอเคครับ มาเดี๋ยวรีวิวส่วนอื่นหน่อยเช่นโล่มันก็มีครับคือ โอ้ยหนักโอเค ก็โล่เป็นโล่แข็งครับโล่ไม่แข็งมากก็คือดีแล้วไม่นี่อย่างนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวเอาลงหน่อยครับโอเค อย่างนี้ครับ โอเคประวัติ Optimus Prime ผมขอบอกหน่อย ซึ่งผมจะเอาประวัติจากภาค G1 เฮ้ยไม่เอาจาก G1 เอาจากในหนังอ่ะมันมีสามมีทั้งหมด4ภาค5ภาค ซึ่ง Dark Knight ก็ มีตัวละครมาเช่นวินเทสตากับ ยูนิคอร์นซึ่งเคยโผล่ในภาค G1 ซึ่ง ไม่เหมือนกันเลย ไม่เหมือนเลยยูเทสตาครับ โอเคนะ Optimus Prime เป็น Prime ต่อเซเนนา Prime ครับ ก็ดูกับปั้นหน้า สวยไหมอ่ะ I am Optimus Prime โอเคนะ โอเค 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 อันนี้ผมไม่รีวิวนานเหมือนกันเนี่ย ติดเรียน อันนี้ก็ว่างหน่อย โอเค มาดูกันเลยครับ จุดขยับ เริ่มจากจุดขยับกันเลยครับ จุดขยับผมนับจากจุดขยับทุกตรงที่เป็นจุดขยับคนครับ ซึ่ง Transformer ตรงนี้ถือว่าน้อยแต่ก็ไม่แย่มาก หัวหมุนได้ 360 แต่มันก็ติดตรงนี้ นี่ข้างหลัง หัวขึ้นลงซ้ายขวาได้เล็กน้อย เล็กน้อยนะครับ ประมาณเล็กน้อย แขนหมุนได้310เข้า มันก็เข้าออกได้ เพราะอย่างนี้มันเข้าอย่างนี้ได้ แต่ออกทางนู้นไม่ได้ คือ มันเป็นที่ส่วนต่อกับตรงนี้ใช่ไหมเห็นไหม ถ้าออกไปปุ๊บจะเป็นล็อตทันที ครับ แขนหมุนได้310แต่ติดด้านหลัง ไบเซ็ปหมุนได้ ศอกเป็นแค่วันจอย มือหมุนไม่ได้ครับ ตัวช่วงล่างหมุนได้อย่างเดียว ขาขึ้นได้อย่างนี้ หมุนเอาสื่อสารได้ ศอก single joint เท้าหมุนไม่ได้ โอเคครับ มีแค่นี้เนี่ย Transformer ตัวนี้ มันได้เวลา transform ครับ โอเค จะเริ่ม transform กันเลยนะ transform จะเป็นรถที่ดูหนึ่ง ซึ่งหนึ่งครับ แกะตรงนี้ ผมขอหาตัวช่วยไปเลยนะ ตัวช่วยผมมีเยอะ ขอสักครู่ครับ โอเค ตัวช่วยก็เอาดาบกัน XC ไปหน่อยกัน XC เดี๋ยวก็ซื้อใหม่แล้ว ได้แล้วโอเค ได้ครับ นี่ ก็ดึงออกมาครับ ดึงออกมา พับตรงนี้ลง โอเคครับ ก็ตรงนี้ลง ตรงนี้ เอาตรงนี้ลงก่อน แขน ขาแขน หมุนอย่างนี้เลย หมุน ให้ตรงนี้อยู่อย่างนี้ ตรงนี้จะมีช่องให้เสียบ ผมลืมไปว่าถ้าซื้อมาอันนี้มาครับ มีคู่มือให้ แต่พอคู่มือหาย คือผมงง เอ๊ะ คู่มือหายไปไหนวะ ผมก็หาอยู่ครับ มันหักด้วยครับ หักง่าย Transformer โอเคนะ โอเคนะโอเคครับ อย่างนี้ แล้วอย่างนี้ครับ ก็หมุนแขนให้มันตรงกันนะครับ โอเคนะ หมุน biceps ให้ตรงกันนะ โอเค โอเค ผมขอดูตรงกล้องนิดนึง ขอดูทั้งบนทั้งกล้องแล้วก็ตรงจุดที่ไม่ใช่กล้องอะ โอเคนะ โอเคดูเลยวะ แล้วยังโอเค เสร็จแล้วก็ดูตรงนี้ออก โอเคนะ ตรงนี้ออก แล้วมีส่วนบางส่วนที่ผมทำนอกจอครับ เนื่องจากว่าติดมันออกยากโอเคนะ โอเค คลิปนี้คงแบ่ง2ตอนทุกท่านแล้ว คลิปนี้แบ่ง2ตอนครับ เป็นภาคเป็นตอนที่3ของ Transformer กัน โอเค เสร็จแล้วก็หมุนตัว หมุนขา ขาก็เอาตรงนี้ลงออกมาตรงนี้บิด เป็นด้านไหนด้านนึงก่อนนะ บิดด้านนี้ก่อน โอเค แล้วก็ตรงนี้ออก เอาจากตรงนี้กับตรงนี้ออกก่อนนะ หมุนไปหาด้านนี้ หมุนไปหาด้านนี้ก็เอาลงมันจะติดกันตรงนี้แต่ผมปัญหาคือผมติดไม่ได้ ซึ่งทำนอกกล้องสักครู่ครับผมตัดก่อนนะครับนอกกล้องโอเคได้ครับ ก็เป็นอย่างนี้นอกกล้องโอเคอีกข้างหนึ่งก็อีกข้างหนึ่งทำง่ายอีกข้างหนึ่งทำโคตรยากก็เอาตรงนี้ออกก่อน โอเคแล้วก็ โอเค ได้แล้วโอเค เสร็จแล้วก็ขาหมุนหมุนไม่ตรงกันเลยหมุนอย่างนี้ให้เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคเอาตรงนี้ออกมาตรงนี้ที่ตรงนี้ครับ ออกมาครับเสร็จแล้วก็ ติดซึ่งคนส่วนใหญ่จะมีภาค4ซึ่งแน่นอนว่าภาค4ก็ได้กับภาค5ได้เพราะภาค5ภาค4แม่ไม่แตกต่างกันเลยแต่ภาค5ผมไม่ค่อยภาค4ไม่ใช่ภาค5ดิอันนี้ภาค5ผมซื้อมาใหม่ผมไม่ชอบ figure มันนะ ภาค5เอ้ยภาค4ตัวข้างหลังมันดูแปลกๆแขนเล็กๆตรงด้านหลังใหญ่เวอร์เทอร์ครับผมเลยไม่อยากได้ โอเคตรงนี้ก็บิดออกครับตรงนี้ก็บิดออกอย่างนี้ บิดลงไปด้านสุดครับหมุนอย่างนี้ ไม่เป็นอย่างนี้เป็นกระจาหน้าเป็น ตรงนี้ครับ โอเคเสร็จแล้วก็ตรงนี้ขึ้นนะครับตรงกระโปรง ขึ้นเสร็จแล้วก็หมุนตัว optimus prime ให้180องศาและตรงตัวขึ้นครับ เห็นนะ ครับแล้วก็ ให้ตรงนี้มันติดกันตรงนี้ครับนี่ตรงนี้จะมีข้อต่ออยู่ครับ ได้ครับโอเคอย่างนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ติดออกมา โอเคนะหมุนครับโอเค แล้วก็ โอเค นะ ติดอย่างนี้นี่มองกล้องมองไม่เห็น โอเคนะเนี่ยได้ยังไง โอเคแล้วก็ตรงนี้มันติดอย่างนี้ อย่างนี้ติดอย่างนี้เลยโอเค มันก็ติดไม่ได้ดีด้วยเหรอ ติด โอเค โอเคครับอย่างนี้แต่ก็ข้างนี้อีกอันหนึ่ง โอเค ก็ โอเค ได้ครับไม่ต้องตัด2ตอนแล้ว ก็ได้อย่างนี้มาส่วนดาบก็เก็บตรงนี้ รีวิวแปดทีครับวันนี้ดาบเก็บตรงนี้ครับนี่ โอเคครับ โอเค ได้แล้วโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากถูกใจกด subscribe นะครับก็แค่นี้เนี่ยวันนี้ก็เดี๋ยวจะรีวิว deck บาวเวอร์วิเบียนัคเคอร์ครับ พิเบียนัคเคอร์บัตเตอร์ใส่จีล้วนนะครับแล้วก็ deck อื่นๆอีกที่ผมได้รีวิว ก็ฝากถูกใจกด subscribe และกดแชร์หน่อยครับคือผมรู้แล้วทำไมผมคลิปผมไม่ดังทีขาดคำว่าแชร์เอาแต่ถูกใจกับ subscribe มันขาดแชร์ เซ็ตก็ดูก็ได้ครับเนี่ยคือไอเนี้ย500ตัวเมืองไทยครับอันนี้เป็นสนิทนะอย่าว่าผมเลย มันไม่ดี คลิปหน้าจะเป็นการเปลี่ยนหุ่นยนต์เป็นรถครับ จากรถเป็นหุ่นยนต์ให้ครับ โอเคก็แค่นี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ